สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปทำพริกแห้งไว้กินเองกันนะคะ วันนี้ใช้พริกจินดาแดงสุกสีสวยอย่างนี้เลยค่ะ เราใช้พริกสดที่น้ำหนัก สองกิโลนะคะ นำพริกมาเด็ดก้านออกนะคะ หรือว่าเด็ดควันพริกนั่นเองค่ะ จะตากแบบเด็ดก้านนะคะ พริกเนี่ยสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดด้วยนะคะ ปกติก็ซื้อพริกแห้งที่ตลาดนะคะ แต่ว่าช่วงหลังมาดูของเก็บไว้ได้สักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นรา แล้วก็กรีดดูข้างในมันขึ้นราเต็มไปหมดเลยค่ะ เหมือนกับเขาตากในระดับความ ความแห้งที่ยังไม่ถึงอะค่ะ พอเราเด็ดก้านพริกออกหมดแล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างขัดขัดสัก สองสาม รอบค่ะ เพื่อให้ฝุ่นหรือว่าขี้ดินที่ติดมากับพริกออกให้หมดนะคะ ช่วงนี้แถวบ้านเป็นฤดูที่เขาเก็บเกี่ยวพริกกันนะคะ ก็เลยได้ต้นทุนมาแค่กิโลละ สามสิบห้า บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะคะว่าถ้าทำเป็นพริกแห้งแล้วเนี่ยจะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่ เราจะต้มน้ำร้อนให้เดือด แล้วก็เทพริกที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปนะคะ เราจะลวกน้ำร้อนไว้สักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องต้มนานนะ เดี๋ยวพริกมันจะเละค่ะ เป็นการลวกเพื่อฆ่าเชื้อราค่ะ ป้องกันเชื้อราตอนที่เรานำไปตากนะคะ หรือใครจะสะดวกนำไปนึ่งแทนก็ได้ค่ะ แต่เราชอบวิธีการต้มมากกว่านะคะ เหมือนมันได้ทำความสะอาดพริกไปในตัวด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ซาวออกจากหม้อน้ำร้อน เทใส่กระด้งเพื่อที่จะไปผึ่งแดดได้เลยนะคะ เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดเลยค่ะ และนี่คือแดดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งวันผ่านไปค่ะ นี่คือแดดที่สองค่ะ สองวันผ่านไป สังเกตสีพริกนะคะ ยังสวยสดอยู่เลยค่ะ นี่คือแดดที่สามนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดค่ะ และที่บ้านรับแดดเต็มๆทั้งวันนะคะ ทุกคนดูนี่ค่ะ สีพริกสวยแล้วก็ดูสดดูสะอาดมากเลยนะคะ เห็นไหมโปร่งแสงมากเลยค่ะ มองเห็นถึงไส้ข้างในพริกเลยค่ะ การันตีได้แน่ว่าไม่มีเชื้อรานะคะ เราก็จะตากต่ออีกหนึ่งแดดนะคะ นี่คือแดดที่สี่ค่ะ พอแล้วนะคะ นี่ทุกคน กรอบมาก แค่บีบก็แตกแล้วนะคะ แล้วก็เสียงเปาะๆ แล้วก็เบา สีสวยอยู่เลยค่ะ เวลาเราทำเองอ่ะ เราก็จะควบคุมคุณภาพได้นะคะ เราจะนำพริกที่ตากเสร็จแล้ว มาเก็บไว้ในถุงซิปล็อกนะคะ ใครมีถุงซิปล็อกแบบไหนก็สามารถนำมาเก็บได้ค่ะ เราจะใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าจะใครจะทำพริกป่นก็ได้ค่ะ หรือถ้ายังไม่ได้ใช้ก็นำเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ถ้าทำพริกป่นเสร็จปั่นป่นเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นด้วยนะคะ พริกป่นป้องกันเชื้อราค่ะ เราลองนำไปชั่งดูนะคะ พริกสดสองกิโลได้พริกแห้งที่ครึ่งกิโลค่ะ ทุกคนครึ่งกิโลเป๊ะๆเลยนะคะ นี่เราแช่ตู้เย็นผ่านไปสองวันแล้วนะ แล้วเราจะออกมาลองทำกับข้าวดูค่ะ นี่คือพริกที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ทุกคนฟังเสียงค่ะ กรอบและสดและสีสวยมากเลยค่ะ ไปลองทำกันได้นะคะ